B
ที่
Family
Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
สวัสดีครับ
BeeTee Family อีกแล้วนะคะ
มีเพียมลี่
วันนี้
ในช่วง
สองพี่น้องกู
สองพี่น้องกวนใจ
โอเคนะคะ หนูก็แนะนำชื่อก่อนนะคะ หนูชื่อน้องใบเงินค่ะ
ผมชื่อน้องวิโดครับ
โอเคค่ะ แต่ว่าแต่อาหารหายไปไหนเหรอคะ ทำไมไม่มีเลย เดี๋ยวหนูจะดีดนิ้วแล้วนะ
ใช่อ่ะ โอ้
อาหารมาเต็มเลย
อาหารมาเต็มเลย
ตอนนี้นะคะเราก็จะให้ดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้ม แล้วก็สุกี้นะคะ ก็จะเป็นหม้อใหญ่เลยนะคะ
เป็นซุกี้เจนะครับ
นี่นะคะ มีเห็ด มีไส้กรอกเจนะคะ แล้วก็กุ้งเจนะคะทำมาจากถั่วเหลืองค่ะ
เพราะวันนี้เป็นอะไรวันอะไรนะ
วันพระนั่นเองนะคะ
พระ
ของย่างก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ นั่นเลยค่ะ
อยู่นู่นนะครับ
นี่นะคะกำลังสวยเลยค่ะ ก็มีเห็ดมีกุ้งมีไส้กรอกนะคะ งั้นเรามาลองกินอันนี้ก่อนดีกว่าไหมคะ โอเคค่ะ เรามาลองกินกันเลย โอเค มา พี่โด
One two three
มีเส้นด้วยนะคะลืมบอกไว้ โอเคค่ะ
สวยงาม
นี่นะคะยังมาดูได้นะคะนี่ค่ะ
คนแรกก็ต้องเป็น
พี่เราจับก่อนพี่เราจับไป นี่พี่นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ พี่เราตักใส่เลย ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ
หัวไข่ดาวมาก
<laughs> สวยมากเลยค่ะโอเคค่ะต่อไปหนูตักบ้างนะ เดี๋ยวไปฟังนี้ก่อน ไปดูกันว่าตักได้แบบไหน มาไว้ก่อน ว้าว สวยงามมากเลยเฮ้ยเดี๋ยว หนูลืมกุ้งค่ะ ลืมตักกุ้ง ลืมตักกุ้งนะคะทุกคน ว้าว น่าอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก นี่ค่ะ อาหารของหนูดูได้ค่ะ
เป็นไง เป็นไงพี่โดอร่อยไหมครับ
อือหือแซ่บเวอร์
ถ้าใครอยากเผ็ดๆก็ใส่น้ำจิ้มได้นะคะ
แม้ในน้ำจิ้มก็เสกให้เป็นเจ
ใช่ค่ะ นี่นะคะหนูจะกินเห็ดนะคะ นี่เห็ด อร่อยมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ
อ้าว ทำไมเห็ด ไม่ใช่มันเขาเรียกว่าอะไร
กุ้ง
กุ้งไม่ยอมให้เข้าปาก
อันนี้นะคะก็จะเป็นโปรตีนเจค่ะทำจากถั่วเหลืองนะคะ
วันนี้เป็นวันพระเรากินอาหารเจกันค่ะ
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
กินเจหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดตายค่ะ
เดี๋ยวจะกินเส้นแล้วนะคะเส้นก็จะเป็น
สารอาหารครบถ้วน
วุ้นเส้นใสนะคะ
นี่ก็จะมีผักค่ะ ผักกินจิ้มกับน้ำพริก น้ำจิ้มแสนอร่อยของเราค่ะ
นะคะ เส้น วุ้นเส้นนะคะคือวุ้นเส้นเป็นสีใสๆน่ากินมากเลยค่ะ แม่เคยแบบกรุบกรับกรุบกรับเลยค่ะ
ลองผักบ้างนะครับ นี่เอา ไม่พูดผักมันทรยศเหมือนกุ้งเลยนะ
นี่นะคะคือผักนะคะผักกาด สดใหม่มากเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวจะกินกุ้งบ้างนะคะ กรอบมากเลยค่ะกรอบมาก อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินไส้กรอกบ้างนะคะ เคี้ยวง่ายไม่เหนียวเหมือนไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้ออะไรเลยค่ะอร่อยมากค่ะมีความเป็นพริกไทยหน่อยๆ อันนี้กินเสร็จแล้ว ถ้ากินอันนี้เสร็จแล้ว เราจะไปดูของปิ้งย่างกันเลยค่ะ
ดีดีวัน
โอ้ อาหารปิ้งย่างมาแล้วค่ะดูค่ะ สวยงามมากเลย
จะเป็น กุ้งเจ
นี่
ฮอทดอกเจนะคะ มันจะอร่อยมากเลยค่ะ
หนูขอกินเห็ดนะคะ
เห็ดก่อนทำไมเหี่ยวจังอ่ะ
ปิ้งมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ
มันยัง
พอมันสุกแล้วมันก็จะเหี่ยวค่ะ
เหนียวเหนียว เห็ดอร่อยมากเลยค่ะ ต่อไป
กุ้งเจอร่อยไหมคะ
กรอบอร่อยมากเลยค่ะ
ไงพี่โดอร่อยไหมครับ
เยี่ยมมาก
ชอบกุ้งค่ะ อร่อยมากค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองไส้กรอกกันไหม กินกุ้งเลยนะ
ยังเลย
เรากินกุ้งไปก่อนนะ ว้าวไส้กรอกสวยมากเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นไส้กรอกเจนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ
ร้อนมากเลยค่ะเพิ่งสดๆใหม่ๆนะ
ของกินของร้อนของ สะอาดค่ะ
ค่ะขอกินนะคะ
วันนี้ ได้กินอาหารอิ่มบุญไปด้วยนะคะ
ใช้แบบนั้นนี่เลยเหรอ
อร่อยมากค่ะ ก็มีความหอมมากค่ะ
หอมหอมหอมละมุน
แล้วก็ไม่เหนียวด้วยนะคะ กัดง่ายมากเลยค่ะ แต่เสียอย่างนึงนะคะร้อนไปหน่อย
<laughs> กินร้อนนี่แหละสุขภาพดีช่วงโควิดเราต้องกินอาหารร้อนๆ
ร้อนนะ
อาหารเจแล้วก็ร้อนด้วย
อร่อยค่ะ
มิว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  อ่ะ
<laughs> อร่อยมากค่ะ
อืม เออ
ร้อนเหรอ
ไม่อ่ะ กุ้งมันกัดพี่
ว้าย
หรือว่ามันจะเป็นสัญญาเชื่อมต่อ คือหนูกัดกุ้งอันนี้ใช่ไหมแล้วมันก็มากัดเรือที่ด้วย
เออ
อร่อย อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยอ่ะเราก็จะได้ลุยกันต่อแล้วนะคะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวบา ย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง BeeTee Family ด้วยนะคะ